มาเร็ว โอ้โหเก่งมาก
สวัสดีครับ
เนี่ย
ผมชื่อเป๊ปซี่ครับ อายุหกเดือน
อืม
เป็นสมาชิกของครอบครัว Godji Family ค่รับ
สี
เป็นเพศชายนะครับ ผมอารมณ์ดีขอมือก็ได้นะครับ แล้วก็ผมทำอุ๋งอุ๋งได้ แล้วก็นั่งลงได้นะครับ ว่างๆก็มาเล่นกับผมได้นะครับ
เป๊ปซี่
ไม่เดิน จะเคี้ยวทำไม
ได้ อืมสุดยอด
ป้า ให้หนูกับแป๊บซี่ได้ไหมอะ
อ่าอ่าอ่าไปวิ่งไปไหนอ่ามันไม่เห็นไปเลย ก๊อตจิมันไม่เห็นไปเลย
เรียกมาด้วยสิ แป๊บซี่แป๊บซี่แป๊บซี่ ไปทางโน้นไม่ได้มาทางนี้ แป๊บแป๊บแป๊บ
เป๊ปซี่จะกินบูบูแล้ว
มันงับมันงับ
เฮ้ยงับมืองับมือบูบูด้วย
เจ๊เจ๊
ไป นู่นไปเล่นกับก๊อตจินู่นไปเล่นกับก๊อตจิ
นะ
อ้วนงับแต่พูพูอ่ะ
ไอ้ยะ มันน่าปวด
ป้าไดโนเสาร์
โอ้โห
จิกกะจิกกระดูกจิก ครับ
มาเร็ว มาเร็ว โอ้โหเก่งอ่ะ
ตามมานี่ ป้า เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ ป้าวิ่งตามมา ว้าว
ว่ายลงน้ำ
เป๊ปซี่
เนี่ย มือ แค่นี้ เยี่ยมมาก ปซี่นั่งลง ปซี่นั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงสิ นั่งลงปซี่นั่งลงนั่งลง นั่งลงโอเคเก่งมากโอ้ทำหน้าสงสัยด้วย สงสัยด้วยเอามือเคลียร์เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ขอขอขออะไรอ่ะมีอะไรให้เนี่ย ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไปนู่นไปเล่นทางโน้น
มาเล่นกับผมเถอะครับ มาเถอะ มาเล่นกับผมนะ นะ มาเล่นกัน
งับงับ <laughs> มันมันกัดอยู่คนเดียวเนี่ย ทำไมมันกัดอยู่คนเดียวเนี่ย มันกัดอยู่คนเดียว
ดูดิมันทำอะไร มันทำอะไรเนี่ยมันทำอะไรดูสิ มันทำอะไร เต้ามันทำอะไร
นี่มา เฮ้ยลูกกู เจ็บไหมลูก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยลูกกู เจ็บไหมลูก